Dawqpuq cawq ma. สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ มารู้จักผลไม้ป่านะครับ ที่มีรสชาติอร่อยนะครับ นั่นก็คือ มังคุดดอยหรือมังคุดป่านะครับ นี่เดี๋ยวจะถ่ายใกล้ให้ดู ต้นมันสูงมากเลย เดี๋ยวซูมไปให้ดูนะ สูง นี่ต้นเนี่ยแหละที่ผมถ่ายอยู่นะ ดูนี่ พารอบๆ บริเวณ ปั๊บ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  สูงมากเนาะ ขึ้นไปเก็บไม่ได้หรอก นี่แหละ ดูสิ เพื่อนๆ เพี้ยนๆ นี่ไง ดูสิ อันนี้ภาษาอาข่าเขาเรียกว่า ภาษาอาข่าเราเรียกว่าโกแยสีนะฮะ ก็เป็นมังคุดป่านี่แหละ มังคุดดูสิจ๊ะเธอ เนี่ย ก็วันนี้ก็มาตัดฟืนนะครับ ก็เลยเห็นผลไม้ป่า ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆ ได้รู้จักกัน แล้วก็ได้เห็นนะฮะ เผื่อว่าวันข้างหน้าเพื่อนได้ไปเจอ เฮ้ย อะไรวะ เจออะไรนะ ดูสิ เจอสเน็กด้วย ฮัลโหล ดู เจอไหมเพื่อนๆ เห็นไหม งูน้อยเห็นไหม เจอเปล่า ฮัลโหล ไปนู่นละ นี่นะ ผมเก็บได้สามลูกนะ ที่มันหล่นลงมา ก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะฮะ เราเข้ามาในป่าเนี่ย เราก็ต้องให้เกียรติเขานะครับ นี่ เพราะเขาเป็นเจ้าป่า ให้ดูตั้งกล้องก่อนนะ จะเห็นหรือเปล่านี่ ชัดเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เฮ้ย นี่ สีเป็นนี้ เนี่ยเป็นเงี้ย ก็คือเป็นมังคุดนี่แหละ แต่มันคนละสี นี่เป็นสีเหลือง เอาเปรี้ยวนิดนึง แต่ว่าใช้ได้ ไม่เปรี้ยวเลยนะพี่น้อง เพื่อนๆ กินได้อยู่ ผมว่าถ้าไปตำน่าจะอร่อยนะ มังคุดดีๆ นี่เอง ลูกนี้หวาน ใช้ได้ลูกนี้ เฮ้ย เจองูอ่ะ ไม่รู้นะว่าภาษาเหนือเรียกอะไร แต่ภาษาอาข่าเรียกว่า โกเยหยาชี เดี๋ยวพาไปดูรอบๆ นะ ดู ป่า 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 ดูสิ เวลาเราเข้าป่าต้องระวังนะฮะ โอ้ บรรยากาศเพื่อนๆ เขาจะชอบมายิงนก ยิงหนู ยิงกระต่าย แล้วก็ว่าไปยิงช้าง เหมือนป่าดงดิบเลยอะ แต่อันนี้เป็นป่าลงลิบ โอ้ย เยอะแยะมากมาย เลือดตก โอ้ น่าจะมีหมูป่า ไก่ป่าอะไรพวกนี้มากินนะ ตรงนู้นนะเยอะมากเลย สุกๆ อะ ตรงนั้นเยอะมาก เฮ้ย เจอนี่อีกแล้วเพื่อนๆ ไอ้ชนิดนี้ก็กินได้นะเนี่ย อันนี้ภาษาอาข่าก็เรียกอะไรไม่รู้ ผมก็ลืมแล้วเนี่ย ตัวเนี้ย เนี่ย เห็นไหม อันนี้ก็ผมก็ลืมแล้วนะ นี่ลูก เรียกอะไรไม่รู้นะ ข้างในเราแกะมันจะเป็นสีแดงนะเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู แม่มอตะบู อ๋อ จำได้ละ แม่มอตะบูนั่นแหละ ชื่อภาษาอาข่าแม่มอตะบู แต่อีกพันธุ์หนึ่งจะเป็นเหลี่ยมๆ อันนี้กลมๆ นะ มันเป็นสีแดง เดี๋ยวแกะดูนะ เนี่ย มันยังไม่สุก ต้องรอแป๊บหนึ่ง มันออกแล้ว เยอะแยะ นี่ก็มาตัดฟืนอันนี้นี่ ที่บ้านก็ใช้เตาแก๊สนั่นแหละ แต่ว่าเราตัดฟืนนี้ไว้เผื่อเราไปย่างนงย่างเนื้ออะไร มันจะได้รสชาติ ไปลมควันเนื้อหมูอะไรเงี้ย นี่ เครื่องตัดหญ้าตัดไม้ <sighs> ขอบพระคุณฮะ ที่รับชมและติดตาม ก็ขอลาไปก่อน และกล่าวคำว่า สวัสดี